กี่มาก
ครับผมก็เรื่อยๆครับก็มีเรื่อยๆครับผม
เออ อืมเป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆบ่อยมาก
โอ้ย ดีใจครับได้เจอแฟนๆก็แบบว่าทุกคนแบบน่ารักมากแฟนๆไปน่ารักมากแบบมา
อืม
support มาสนับสนุนแบบทุกๆอย่างทุกๆงานเลยครับก็เจอแบบ
อืม
โอ้ยแบบเราก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงเรามันก็เป็นการแบบส่งพลังบวกให้กันละกันอย่างเงี้ยครับก็ดีครับ
อืมเสียงกรี๊ดมันดังขึ้นทุกวันเลยนะคุณ
โอ้วันวันนี้มีของน้องพาเวลด้วยไง
อ่า
แล้วแฟนคลับน้องพาเวลก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบน่ารักมากแฟนคลับพาเวลก็
<laughs> อืม
ก็เยอะแบบแล้วก็แล้วก็น่ารักมากๆด้วยครับแล้วก็ตัวน้องเองก็น่ารักมากๆด้วยครับ
อืมเริ่มชินยังกับการออกงานเจอแฟนๆบ่อยขึ้น
ตื่นเต้นทุกครั้งอยู่ดีครับใช่ครับเพราะว่าแต่ละงานมันก็จะมีแบบความแปลกใหม่ของแต่ละงานอย่างอย่างวันนี้ก็จะเป็นแบบงานเออเดินแบบนะครับซึ่งเราก็ไม่เคยทำก็แบบยังคุยกับน้องว่าโอ๊ยตื่นเต้นจังเลยน้องเคยทำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับครับผม
เออ อืม ได้ทำงานหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ทำงานหลากหลายมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออเรามันก็สนุกดีเพราะว่าเป็นสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็แบบเคยแค่ดูเคยแค่เห็นอะไรเงี้ยพอเราไม่ได้ทำเองมันก็แบบเออสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมคิวมันแน่นขนาดไหนคุณ
อืม ประมาณนึงครับแต่ว่าก็เริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าจัดคิวให้เริ่มมีเวลาว่างบ้างแล้วครับเพราะว่าเอออย่างปีหน้าก็จะเริ่มมีผลงานมากขึ้นด้วยครับก็แบบ เดี๋ยวน่าจะมีการรับซีรีส์ซีรีส์อะไรเพิ่มเติมแล้วครับ
อืมพอมันอัดเยอะๆแล้วมันงานมาเยอะแล้วมันส่งผลต่อสุขภาพไปบ้างหรือเปล่าครับ
เออมีบ้างนิดหน่อยครับเรื่องการแบบพักพงพักผ่อนครับแต่ว่าก็จะมีสล็อตว่างในการแบบว่าโอเคสมมติว่าทำงานติดติดกันสองสามวันอะไรเงี้ยก็แบบเออก็จะมีสล็อตว่างแบบอีกวันสองวันในการดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมมีป่วยบ้างไหมคุณ
ยังเลยครับเพราะว่าก็ต้อง เสริม <laughs> หมายความว่า กินนู่นกินนี่วิตามินเพิ่มเติมหรือว่าบำรุงหน่อยหรือว่าก็แบบพยายามนอนให้เยอะครับ
บำรุง อืม อืมเวลาออกกำลังกายมันน้อยกว่าเมื่อก่อนไหมคุณ
น้อยน้อยลง <laughs> น้อยลงเยอะอยู่ครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปก็ต้องแบบบำรุงหรือว่าทานอาหารให้มันแบบว่า
อืม
เสริมเพิ่มเติมหน่อยหรือว่า
แต่ก็ยังแน่นอยู่ใช่ไหมซิกแพคคุณ
ต้องรอดูดีกว่า <laughs> ต้องรอดูดีกว่า
<laughs> เออยังไม่หายไปไหนใช่ไหมคุณหรือยังไง
ก็ นิดนึงครับอาจจะมีนิดนึงหายหายไปนิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าช่วงนี้ไปก็พยายามแบบบางคนก็ยังบอกว่าแบบเออทำไมผอมลงเพราะว่าช่วงนี้ไปก็ลดหุ่นหน่อยเพราะว่าตอนเป็นคุณใหญ่อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออดูอวบๆหน่อยเพราะว่าเราได้คุยกับทางพี่ตีอย่างที่รู้ไปว่าเออแบบการเป็น
เออเออ บวกนิดนึง
เหมือนลูกท่านหลานเธออะไรนิดนึงก็แบบว่าไม่ได้
ต้องมีน้ำมีนวล
ต้องมีน้ำมีนวลหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าพอจบมาอะไรมาเราก็โอเคเราก็อยากลองลดมาบ้างแต่ก็จะมีแบบเราก็แอบเห็นว่าโฮมามีบางคนอะไรเงี้ยครับเขาจะบอกว่าทำไมลูกใบแก้มหายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช
เออ เออ เออ่แต่เป็นเพราะแบบว่าเราลดน้ำหนักเพื่อโปรเจกต์วันปีหน้าด้วยหรือเปล่า
ก็ด้วยครับแต่ว่าเหมือนว่าเราก็ maintain เอาไว้แล้วก็สมมติว่าปีหน้ามันโปรเจกต์มันอยากให้เราเราเพิ่มเราก็เพิ่มหรือว่าอยากให้เราลดกว่านี้นิดนึงก็เราก็สามารถแบบทำได้อะไรเงี้ย
อืม ลงไปกี่โลไป
น้ำหนักลงไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะแบบสักโลสองโลแต่ว่าเหมือนน่าจะแบบ lean ขึ้นเฉยๆครับ
สร้างกล้ามเนื้อเหรอ
อะไรประมาณนั้นคิดว่าครับ
เออต้องต้องเข้าฟิตเนสกี่วันนะครับคุณ
โอ้ตรงช่วงนี้แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่แล้ว
<laughs>
แบบกำหนดไม่ได้เลยครับ
เออแต่ปีหน้าเราจะได้เห็นผลงานอะไรใหม่ๆของคุณไบร์ทบ้าง
แน่นอนครับผมก็จริงๆก็จะมีเอ่อที่ถ่ายเสร็จแล้วรอ
อืม
on อยู่ทางปีหน้าครับแล้วก็จะมีจริงๆก็มันต้องอุบไว้ก่อนยังไม่สามารถบอกได้แต่ก็มีประมาณสองสามผลงานครับผม
อืมก็คือแฟนๆแบบเห็นหน้าคุณไบร์ทตลอดทั้งปีเลยปีหน้า
อย่าเพิ่งเบื่อกัน <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
<laughs> เออปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของไบร์ทไหมคะสำหรับ
ก็ถามว่าเป็นปีทองไหมเออเรารู้สึกว่าเราได้รับโอกาสมากขึ้นมากกว่าด้วยความแบบเออมีคนเห็นเราได้มากขึ้นแบบหลากหลายช่องทางมากขึ้นครับคนก็เลยอ๋อโอเคคนนี้ขึ้นไปนะอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้มาออกงานได้มาเจอแฟนๆหรือว่าแบบแฟนๆเขาช่วยแชร์สิ่งต่างๆอะไรเงี้ยให้เราเออก็คนก็สามารถแบบเห็นเราได้มากขึ้นมันก็เลยได้รับโอกาสมากขึ้นครับ
อืม มีเป้าหมายหรือตั้งใจอยากจะทำอะไรพิเศษไหมครับพอแบบงานมันเยอะแล้วเก็บ หอมรอมริบได้เยอะอย่างเงี้ยคุณ
เออจริงๆยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าตอนนี้ก็
อืม
เคลียร์งานต่างๆที่แบบว่าเข้ามาตอนนี้ก่อนครับแล้วก็จริงๆมันก็มีเอออย่างที่บอกไปมีผลงานปีหน้าเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำบ้างบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วเนี่ยครับใช่
อืมหรือว่าคุณจะร้องเพลงหรือเปล่าหรือยังไง
เฮ้ยเพลงมันก็มีแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องดูกระแสว่าแบบมันโอเคหรือเปล่าถ้าเป็นกระแสโอเคก็อาจจะมีเพลงต่อๆไปหรือแบบถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรในการแบบว่ามีโอกาสเข้ามาเงี้ยมันก็มันก็พร้อมรับครับผม
อืมไปงั้นพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องก่อนหน้านี้เนาะแบบเออที่มีดราม่าที่เราเอ่อออกงานกับนนกุลอ่าอันนั้นเป็นยังไงเราอยู่ในสถานการณ์พอได้เห็นข่าวไหม
ครับผม อ๋อครับผม จริงๆ เห็นเห็นข่าวบ้างอยู่แล้วครับผมจริงๆไม่คิดว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอย่างแบบพี่ๆก็เออเป็นสื่อแบบเออเป็นพวกเออนักข่าวเป็นแบบสื่อมวลชนอย่างเงี้ยครับก็มีข่าวที่ต้องต้องการจะรู้หรือว่าเป็นนนท์เขาอ่ะเออมีอันนี้อยู่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของแต่ละฝั่งครับอันนี้ก็เป็นฝั่งของนักข่าวนี่ก็เป็นฝั่งของนนท์แล้วก็แล้วก็บางคนก็แฟนๆก็แบบมาถามเราหรือว่าเราเห็นแบบว่าเออน่าสงสารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเราบอกว่าได้เลยว่าเราโอเคมากๆเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นงานอันเนี้ยครับทั้งตัวนนท์แล้วก็ทั้งตัวเราด้วยเราก็เข้าใจมากๆแล้วเราก็แบบ
อืม
เราก็ยังทำไมกับนนท์ได้อยู่แล้วทำไมกับนนท์อยู่เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี Special อี พี อี พี สิบเจ็ดเออไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะเป็น Special อี พี ที่เราแบบอยู่ไปแบบไปเจอกันอีกอะไรเงี้ยครับก็คือทำงานด้วยกันปกติทุกอย่างครับผมใช่
อ๋อ อืมกับดราม่าในครั้งนี้มันมีผลกับความรู้สึกของตัวไว้ครับ
เออไปรู้สึกว่าไปโอเคมากๆเลยครับรู้สึกว่า ไม่อยากให้ดราม่ากันเนาะแต่เราก็เข้าใจในในในเรื่องของแบบบางคนก็เป็นห่วงเราหรือแบบบางคนก็ อย่างที่บอกครับเป็นห่วงเราแต่ว่าไบร์ทบอกได้เลยว่าไบร์ทโอเคมากๆครับเราไบร์ทก็เข้าใจกับทุกๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ เออเข้าใจกับทุกๆฝ่ายแหละครับแบบหมายความว่าแต่ละคนแต่ละแต่ละมุมมองมันก็แตกต่างกันครับใช่ครับ
อืมไบร์ทอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ห่วงความรู้สึกของไบร์ทณตอนตอนนั้นที่มันเกิดขึ้น
ก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆครับก็แต่ว่าไบร์ทบอกได้เลยว่าไบร์ทโอเคมากๆครับไบร์ทโอเคมากๆแล้วแล้วไบร์ทก็
อืม
เออมีการทำงานกับนนท์อยู่เรื่อยๆไม่ต้องห่วงเลยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เพราะว่าอย่างนนท์ก็มีผลงานต่อๆไปของนนท์เราก็มีผลงานต่อๆไปของเราก็อยากจะให้ support แบบทุกๆคนแบบคอย support พวกเราไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ไบร์ทกับนนท์ครับแบบทุกๆคนในเรื่องหรือว่าแบบทีม production house อะไรต่างๆด้วยก็อยากจะให้แบบทุกๆคน เออสบายใจได้ครับแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนแบบว่า support ทุกๆคนด้วยครับ
อืมมีโอกาสได้ให้กำลังใจพูดคุยกับนนท์
โอ้ยทั้ง
ขนาดไหน
ไปแทบไม่ได้คุยกับใครเลยเพราะว่าไปทำงานเสร็จไปก็กลับบ้านเพราะว่าต้องเตรียมตัวต่อในงานต่อๆไปด้วยสมมติว่าเมื่อวานทำงานก็ต้องเตรียมตัวของวันนี้หรือว่าแบบงานต่อๆไปเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบนี้ไปก็มีแฟนมีตที่มาเก๊าด้วยนะครับก็
ว่า เออ
ต้องมีการเตรียมตัวไปซ้อมร้องเพลงเนี้ยคือแบบตอนนี้สล็อตเวลา <laughs> ช่วงเวลาส่วนตัวของเราเองแบบมีค่อนข้างน้อยก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่ครับ
แต่หลังจากเกิดเรื่องก็ได้มีส่งกำลังใจไปให้ นนท์เหมือนกันใช่ไหมหรือยังไง
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเท่าไหร่เลยครับใช่ครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าก็เข้าใจกันเพราะว่าหลังจากวันนั้นไปก็จะเป็นงานเออเขาเรียกว่างาน
เปิดห้างปะ
ใช่ครับเปิดห้างเอ็มสเฟียครับก็
อ่า อันนั้นก็แค่ไม่ได้
ก็ยังใช่ครับก็ยังแบบเพราะว่านนท์เขามีงานตอนตอนกลางวันก่อนแล้วมางานตอนเย็นต่อกับเราเนี่ยครับซึ่ง
อืม
เราก็แต่งตัวแต่งตัวกันเสร็จก็คือโอเคร่วมงานกันปกติหมายความว่าเออเป็นไงบ้างไปทำงานคนเยอะหรือเปล่าเหนื่อยหรือเปล่าอันนี้เราก็พูดคุยกันปกติครับ
อะไรที่มันไม่ดีเราเลือกที่จะแบบไม่ถามดีกว่า
ใช่เรารู้สึกว่า
ให้พลังบวกกันดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับเรารู้สึกว่าเออทางฝั่งนนท์ก็มีหน้าที่ในการทำงานของนนท์เราก็ทำหน้าที่ของเราเรารู้สึกว่าแบบเออมันก็เราทำงานกันด้วยความสบายใจดีกว่าครับอย่าแบบไป เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของทางนนท์ด้วยเราก็แบบเออไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวข้องหรืออะไรมากขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลส่วนตัวของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไบร์ทกลัวจะมีผลกับงานในอนาคตของเราทั้งคู่ของ เรากับนนท์ไหมเพราะว่าแบบกระแสแบบต่าง
ครับ ไม่รู้สึกว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่แบบว่าอย่างลูกค้าที่มาจ้างหรือว่าเอ่อพี่ๆแฟนคลับหรือว่าทุกๆคนที่แบบมาชอบเราไปคิดว่า base อันแรกเลยคือเขาชอบตัวในตัวซีรีส์หรือว่าตัวคุณใหญ่กับจอมมากกว่าอะไรครับซื้อซื้อซึ่งตอนแรกที่ไปพูดไปก็เป็นกระแสอีกอันหนึ่งที่แบบบอกว่าแบบไม่ไม่ได้ขายจิ้นนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อันนี้คือแบบต้องขอโทษคนอื่นๆด้วยคือเราไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปพาดพิงถึงคนอื่นๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ไปไปคุยกับนนท์ไปตั้งนานแล้วว่าเออเราไม่ได้คือเราเป็นแบบเหมือนเพื่อนกันอะเราทำงานเหมือนเพื่อนกันเหมือนแบบเมื่อกี้เราเจอกับน้องพาเวลอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้ยทำงานเป็นแบบมาเจอกันแล้วว่าเอ้ยทำความรู้จักให้ความแบบสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้มากกว่าเราแบบ เราไม่ได้เอ่อจะมาเสิร์ฟในความแบบว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้หรือว่ามีแผนกันก่อนคุยกันก่อนอะไรเราแบบรู้สึกว่าโอเคเรากอดคอแล้วแบบแฟนคลับเขาเออชอบกันเองหรือว่าจิ้นกันเองเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็น moment ดีๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่แบบว่าอย่ามาจิ้นกันเลยหรืออะไรเงี้ยอะไรนะอะไรไม่ใช่ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบอยากจะขอบคุณอย่างอย่างที่บอกเลยขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบว่าคอยให้กำลังใจหรือว่าคอย support ทุกๆคนอยู่เสมอครับ
ๆเหมือนตัวไบร์ทเข้าใจกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระแสทางด้านบวกหรือลบ
ใช่ครับไม่รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของคนมากกว่าเพราะว่าคนต่างคนก็ต่างมุมมองวันนี้หนึ่งชั่วโมงตอนนี้กับอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยบางคนอาจจะแบบพอไปเจอสิ่งใหม่มาอาจจะแบบความคิดเปลี่ยนก็ได้ไปรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนมากๆเลยครับแล้วก็เออ
อืม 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 อืม
ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะครับผมใช่
ไบร์ทเจอคอมเมนต์แรงๆบ้างไหมแบบคนที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ก็มีก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็เรารู้สึกว่าในเมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่เป็นไรหรือว่าเราก็จะเจอคนแบบเหมือนนนท์เขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆหรือแบบเรื่องอะไรเงี้ยก็จะแบบมีแฟนๆมาบอกว่าอุ้ยเรามาเกาะนู่นนี่นั่นหรือเปล่ามาเจอกันอะไรเงี้ยแบบว่าเราไม่ทำอะไรเลยแรกๆเราก็แบบรู้สึกว่า
อืม อืม
เราเสีย self นิดนึงเหมือนกันว่าแบบในการคำพูดอะไรพวกนี้แต่ว่าพอเราเราแบบก็จะมีแฟนๆที่แบบมาคอยบอกว่าแบบ
อืม
เออเราทำเป็นเพราะตัวเราเองนะเราก็อ๋อโอเคจริงๆเรา เราอาจจะนอยไปเองหรือว่าอะไรอย่างนี้ไปเองพอเรารู้สึกว่าแบบเออจริงๆมันเราไม่ได้ใช่เหมือนกันเพราะว่า สิ่งที่เราทำออกไปอ่ะก็เป็นแฟนๆชอบแฟนๆก็ยังชื่นชมเราด้วยแล้วก็ชื่นชมทางนนท์ด้วยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่เรารู้สึกว่าโอเคเราก็ รับฟังคำติชมทุกๆอย่างมาได้แต่ว่าอันไหนที่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้หรือว่าเป็นเป็นคำติชมจริงๆเงี้ยเราก็สามารถเทคมาแล้วก็สามารถไปปรับปรุงมากกว่าครับ
อืมแต่เบาได้ก็เบาเนาะแบบ
เราแต่รู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของทุกคนอ่ะเราก็ไม่สามารถไปไปห้ามเขาได้เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิของเขาในการแบบแต่แต่ก็อย่างที่บอกเบาได้ก็เบา
<laughs> อ่าโอเคครับขอบคุณไปนะขอบคุณครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้น ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ